ตรุษจีนปีใหม่จีนพันนี่ก็ต้องหาอีไรจีนจีนกินแหละเนาะ จีได้เฮงเฮงเฮง ตูนพามาโยเทการยาสูบแห่งประเทศไทยคลองเตยแหละ เททำงานตูนเอง เทนี่เรายังโรงบาลด้วย และกัดยังของแอร่อยโยข้างโรงบาลนี่แหละ ใครๆกัดโรว่าเต้าฮวยยาสูบนั้นแอร่อยเทสุดในประเทศไทย แปะแกขายมาหลายปีแล้ว ตอนนี้แกกัดอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีแล้วแหละ เสียงว่าตีปิ๊บดังอยู่เลยนั่น แข็งแรงโจวาด ขายยืนขายโยพันนี่ทุกวัน คนเทมากินกัดคนเททำงานโยเทนี่ แล้วกัดคนเทมาจิคืออื่น เทมาโรงบาลมัง มาตำนี ได้ยินว่าแอร่อยกัดแวะมาเซอร์ ขายไม่ทันลู ทำไม่ทันลู คนจองคิว เป็นร้อยร้อยคิวทุกวัน แลก้อนแสว่าของแกนั้นใช่ของดีๆทั้งเพ แกบอกว่าน้ำขิงของแกนั้นนะใช่ขิงยา เทเซอร์มาจีเยาวราช เป็นขิงเทหอมแอร่อยเทสุด ไม่ใช่ขิงทั่วๆไปที่นั่น แกกัดขายทุกวันพันนี่แล้วแหละ ใครเทชอบหวานมากหวานน้อยกัดบอกแกได้ แกจีทรายน้ำผึ้งไฮตามใจเราแล้วแหละ ยังทำทางน้ำผึ้งทรายขาวน้ำผึ้งทรายแดง แล้วก็ยังจะก้อยเอี้ยเอี้ยพันนี่ด้วย กินกับเต้าฮวยอร่อยแหละ แลนเหยื่อเต้าฮวยของเขาก็แสว่าเนียนกริบจริงๆ กินเข้าไปนี่ลื่นคอจริงๆเนาะ แล้วแกกัดขายบัวลอยน้ำขิงด้วย แล้วก็ยังวุ้นดำด้วย วุ้นดำคนภาคกลางเขาเรียกว่าเฉาก๊วยแหละเนาะ แต่ว่าเรือนเราเรียกวุ้นดำยา เบอร์วุ้นนั้นสีดำเบอร์ แล้วกัดแลตานานโซมากิน นั่น เต้าฮวย เนื้อเนียนเนียนนานอร่อยจริงๆ บัวลอยน้ำขิงนี่ตูนก็ชอบอย่างแรงนี่ แลก้อนแสว่าทรายงาดำนั้นแน่นปึกปึกเต็มปากเต็มคำ แป้งกัดบาง กินอร่อยจริงๆ นั่งกินเปื่อยามบ่ายๆ กินข้าวเสร็จเซอร์เต้าฮวย เซอร์บัวลอยมานั่งกิน อร่อย อร่อยจริงๆ ใครเถอยากจีลองชิมกัดลองแวะมาแลยะเตอะ แต่ว่าใครเถจีฝากตูนเซอร์นั้น ไม่สามารถส่งไปให้ได้จริงๆเนาะ เก็บไม่ได้เดี๋ยวบูดแหละ ต้องมากินเองเท่นนี่ มายะเตอะ อร่อยจริงๆ